ข่าวดีแชร์ได้
ตรวจรถฟรีก่อนปีใหม่ ข่าวดีแชร์ได้กับเรื่องราวดีๆที่ต้องแชร์ วันนี้ DTC มีกิจกรรมตรวจรถฟรีขับขี่ปลอดภัยจากกรมการขนส่งทางบก โดยเจ้าของรถสามารถเข้ารับบริการตรวจเช็คสภาพรถให้พร้อมก่อนเดินทางช่วงปีใหม่
ตรวจรถฟรีก่อนปีใหม่ได้นะรู้ยัง บริษัท DTC มีกิจกรรมตรวจรถฟรีขับขี่ปลอดภัยจากกรมการขนส่งทางบกมาบอก โดยเจ้าของรถสามารถเข้ารับบริการตรวจเช็คสภาพรถให้พร้อมก่อนเดินทางช่วงปีใหม่ฟรี สามารถตรวจความพร้อมของรถเบื้องต้นก่อนออกเดินทางกว่า 20 รายการได้โดยไม่คิดค่าบริการ เช่นการตรวจระบบเบรก สภาพยาง การทำงานของเครื่องยนต์ หม้อน้ำและรอยรั่วเป็นต้น ดูแลโดยช่างผู้ชำนาญ และศูนย์บริการของภาคีเครือข่ายภาครัฐและเอกชนทั่วประเทศ ตลอดทั้งเดือนธันวาคมนี้เลย อย่าลืมไปตรวจเช็ครถกันเยอะๆ เพื่อความปลอดภัยตลอดการเดินทางนะคะ
อย่าลืมไปตรวจเช็ครถกันเยอะๆ เพื่อความปลอดภัยตลอดการเดินทาง